เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเอาเขาก็สิต่อเนื่องกันไปเลยนะครับสำหรับ สรุปเลขบนนะครับในคลิปนี้เนาะนะครับในเลขล่างเฮาก็สรุปไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สรุปโค้งสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายเลขบนนะครับสำหรับเลขบนของเฮานะครับเพื่อนๆเนาะ ในชุดเต็มเฮาก็จับไปที่ 24 คู่เลยนะครับ ไปที่ 24 คู่นะครับสำหรับชุดเต็มเนาะนะครับคือชุดนี้นะครับ 24 คู่หลัก10เฮาจับมา4ตัวนะครับเนาะ3590นะครับหลักหน่วยไปที่6ตัวนะครับ2 3 6 7 8 9นะครับผมสำหรับเลขในสูตรนี้นะครับเนาะในชุดนี้ในเลขหลัก10ตัวนี้ที่จริงนะครับมันจะมีเลขอยู่5ตัวในสูตร5ตัว แล้วก็เป็นสูตร7ตัวอีกสูตรหนึ่งนะครับก็คือในสูตรหลัก10นะครับ หลัก10คือตัวนี้นะครับเนาะนะครับในหลัก10ตัวนี้ นะครับก็คือได้ไปที่ตัวนี้นะครับ35901ในสูตรที่1คือเป็นสูตร5ตัวนะครับแล้วก็นะครับเนาะในสูตรตัวนี้นะครับเนาะในสูตร5ตัว แล้วก็ในสูตร7ตัวเนี่ยนะครับได้902 3 4 5 7นะครับแล้วเลขนะครับทั้งหมด4สูตรเนี่ยเป็นเลขสูตรที่เดินดีมากๆก็คือสูตรที่1ที่2ที่3ที่4ที่1 2 3 4นะครับ1 2 3 4นี่นะครับบ้านที่นี่นะครับผมในเลขชุดนี้นะครับในตัวนี้นะครับมีเลข6ตัว ตัวนี้กับเลข6ตัวสูตรที่3 6ตัวสูตรที่4กับ6ตัวในเลขชุดนี้นะครับเนาะถ้ามาชนกันมาเนี่ยนะครับในเลขชุดนี้เนาะถ้าชนกันมาถ้าเอาจริงๆในชุดนี้6ตัวเนี่ยนะครับมันก็จะชนกันไปที่5 6นะครับ5 6นะครับ5 6 9 0นะครับมันจะชนกันไปที่ตัวนี้นะครับ5 6 9 0 1 5 6 9 0 1นะครับ มันสิบ่ชนอยู่ตัวเดียวก็คือ8นะครับ8และ3นะครับ8และ3ในชุดนี้ นะครับ มาที่นี่นะครับเนาะตัวที่เขาจับมาก็คือเป็นตัวนี้นะครับ590คือชน4สูตรนะครับชน4สูตร แต่ว่าถ้าเลขมันชนหลายสูตรมันก็มีความเสี่ยงสูงนะครับมีความเสี่ยงสูง นะครับแต่ว่ากระสูตรเดินดีทุกสูตรนะครับแต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตร5ตัว สูตรนี้7ตัวสูตรนี้6ตัว6ตัว นะครับได้ชนกันมาแล้วตัวที่เด่นมีอยู่2ตัวก็คือ5กับ0 5กับ0แล้ววานที่นี่5กับ0นะครับ5กับ0ในเลขหลัก10นะครับ ในหลัก10 5กับ0วานที่นี่ในเลขตัวนี้นะครับเนาะถ้าเฮามา จับคู่ใส่กับหลักหน่วยนะครับในเลข3ตัวถ้าจับจริงๆมันจะได้2ตัวครับคือ5กับ0 5กับ0นะครับเพื่อนเนาะเนี่ย5กับ0จับมา4สูตรเลยนะครับ5กับ0ในหลัก10นะครับ แล้ววานที่นี่สำหรับในหลักหน่วยนะครับ ในหลักหน่วยเนี่ยนะครับเนาะนะครับ ในหลักหน่วยตัวนี้นะครับมันจะมีเลขอยู่3สูตรเนี่ย3สูตรนะครับ1 2 3นะครับ แล้ววันที่นี่สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เดินดีมากนะครับเนาะ แต่ว่าเขาบ่ได้ใส่สูตรในงวดที่ผ่านมานะเขาบ่ได้ใส่สูตรนี้เนาะเพราะว่าในสูตรในงวดที่ผ่านมานะมันหลุดเด้นะครับมันหลุดนะครับตัวนี้เขาก็ได้ใส่สูตรใหม่นะครับใส่สูตรใหม่สูตรใหม่ก็บ่เป็นสูตรที่เฮ็ดขึ้นมาใหม่ได้เป็นสูตรเก่าที่มันเดินต่อเนื่องนะครับเขาเลือกใส่บ่ครบนะครับคือเขาบ่ได้ใส่เบิดทุกสูตร สูตรมันมีอยู่ทั้งหมดทั้ง 9 สูตรนะครับเนาะ เฮาก็เลือกมา 3 สูตรในงวดที่ผ่านมา งวดนี้ก็เลือกมา 3 สูตรนะครับ แล้ววันที่นี่ใน 3 สูตรนี้ในงวดที่ผ่านมาเดินเข้าทุกสูตรเลยนะครับ ก็คือมีเลข 4 อยู่ทุกสูตรนะครับ แล้ววันที่นี่ในงวดนี้นะครับเนาะ นะครับ มันจะชนกันไปที่ตัวนี้นะครับ 3 สูตรนี้ 2 3 6 7 8 9 2 3 6 7 8 9 อันนี้สูตรที่ 4 สูตร 5 ตัวนะครับ สูตร 5 ตัว 9 1 5 7 8 เอามาเทียบนะครับ ได้เลข 3 ตัวก็คือ 789 นี่ครับ ในสูตรนี่ 789 นะครับ 789 เนาะ นะครับ มาที่นี่ได้ 789 นะครับเนาะ ได้ 789 ในตัวนี้เนาะ มันชนกันมา 789 ถ้าเป็น 789 นะครับเนาะ ถ้า 789 มันจะมี 1 2 3 4 นะครับ 4 สูตร แล้วนี่สูตรที่ 5 นะครับ นี่สูตรที่ 5 สูตรนี้เป็นสูตรที่ 5 นะครับ สูตรที่ 5 มันมี 5 สูตร ถ้าเราจะลดนะครับ ถ้าเฮาสิลดลงไปนะครับเนาะ ถ้าเราจะลดนะครับ ถ้าเฮาสิลด หรือว่าเฮาบ่เอาสูตรที่ 5 นี่นะครับ สูตรที่ 5 นี่เราไม่เอา เฮาเอาเพียง 4 สูตรนี่มันสิได้เลข 789 นะครับ 789 นะครับ 789 นะครับ ตัวนี้สิได้ 5 กับ 0 สองตัวนะครับ 5 กับ 0 ตัวนี้สิได้ 789 ถ้าบ่เอาสูตรนี้มาใส่ ถ้าเอาสูตรนี้มาใส่มันสิได้เลขนะครับ ไปสองตัวนะครับ ก็คือ 8 กับ 9 นี่นะครับ 8 กับ 9 สองตัวนี้ ถ้าเอาสูตรนี้มาใส่ ถ้าเราต้องการตัวเด่นนะครับ ถ้าเราต้องการตัวเด่นเราก็จะเอาสองสูตรนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เนาะนะครับ ตัวนี้มันก็ชนมาจากตัวนี้เนี่ยนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับ มันบ่มี 7 นะครับ เพราะฉะนั้นเลขมันก็สิมาทั้งเบิดอยู่นี่ 1 2 3 4 5 5 สูตรนี้มีเลขอยู่สองตัวคือ 8 กับ 9 ในหลักหน่วย มี 8 กับ 9 นะครับ เพราะว่าจับมาฮอดนี่ ตัวนี้มันก็จะมี 789 นะครับ 789 ตัวนี้ 7 ไม่มี มีแต่ 8 กับ 9 เนี่ย มีแต่ 8 กับ 9 นะครับ แต่ว่าในสูตรนี้เขาจับตัวนี้มานะครับ เราจับตัวนี้มา แล้วก็มาจับตัวนี้นะครับ 7 มันเลยหายไป ปกติแล้วนะครับ จับมาเนี่ยมัน 789 นะครับ สามตัว 789 บาดที่นี่นะครับ ถ้าเลขมันเป็นแบบนี้นะครับ เราจะกันไว้ก็คือ 6 7 8 9 สี่ตัวนะครับ 6 7 8 9 นะครับเนาะ ในรอบนี้นะครับ ในบทสรุปนี่เขาสิเอาเลขสี่ตัวนี่ครับ 6 7 8 9 แต่ว่าตัวที่บ่ชนเนี่ยก็คือ 2 จะไม่มีนะครับ 2 จะไม่มีใน 2 สูตรนี้ คือสูตรที่ 4 แล้วก็สูตรที่ 5 จะไม่มี 2 นะครับ ไม่มี 2 ตัวนี้นะครับ แล้วเราสูตรนี้ก็ไม่มี 3 สูตรนี้ก็ไม่มี 3 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เลขก็จะไปที่ 789 ถ้า 789 นะครับเนาะ 789 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ได้สามตัว ตัวนี้นะครับ ตัวชนมาเนี่ย ชนมาจริงๆ สี่สูตรเนี่ยได้ 0 กับ 5 0 กับ 5 นะครับ 0 กับ 5 0 กับ 5 นะครับเนาะ 0 กับ 5 เอาสิจับเอาตัวนี้นะครับเนาะ 0 กับ 5 เลยนะครับ 0 กับ 5 นะครับ แล้ววันที่นี้ถ้าเป็นตัวที่จะเป็นตัวรองนะครับเนาะก็คือให้ตัวเลขมันไม่น้อยเกินไปนะครับ เพื่อความเสี่ยงนะครับ เพื่อความที่ว่ามันสิบอก standby ไว้อีกตัวหนึ่งก็คือไปที่3ตัวนี้590 590นะครับ590ในชุดนี้ที่ชนมา590เนาะ ไปที่3ตัวแล้วก็4ตัวในเลขหลักหน่วยนะครับ เนาะเฮาแสดงว่าเป็นที่12คู่เนี่ยครับ12คู่เด่นนะครับเนาะนะครับในหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับสำหรับหลักร้อยของเฮานะครับเนาะสำหรับหลักร้อย นะครับสำหรับหลักร้อยนะครับได้0นะครับตัวนี้ชนมานะครับชนมานะครับอันนี้หลักร้อย2ตัวได้0กับ6ได้0กับ6ตัวนี้ได้502นะครับใน2สูตรชนมา502นะครับในหลักร้อย2ตัวได้0กับ6ได้0กับ6นะครับได้0กับ6ถ้าได้0กับ6นะครับเนาะถ้าชนแล้วมันจะได้0นะครับจะได้0ชน0นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะในงวดนี้นะครับเนาะเฮาสิจับเลขไปที่ตัวนี้นะครับเนาะนะครับเอาเป็นตัวนี้เลยนะครับเนาะก็คือ502นะครับ502แล้วก็6คือเอา4ตัวนะครับ5026นะครับเอา4ตัวนี้เลยนะครับ50266นะครับเนาะหลักร้อยนะครับเนาะก็จะได้ว่าเป็นแบบนี้นะครับเนาะได้เป็นแบบนี้ นะครับ แล้ววันที่นี่นะครับผมในตัวเด่นนะครับในเลขเด่นของเรานั้นนะครับ นี่ก็คือเด่นบนนะครับชน4สูตรสูตรนี้เด่นดีมากในสูตร5ตัวนี้มาถึง2ตัวนะครับมา1ถึง2ตัวมา2ตัวเยอะมากนะครับในสูตรนี้มา2ตัวเยอะมากในตัวนี้นะครับเนาะ นะครับก็คือสูตรนี้เป็นสูตรที่นะครับค่อนข้างที่สิบมันนะครับค่อนข้างที่สิบมั่นคงนะครับเลข5ตัวนี้นะครับมันจะมาแบบนี้นะครับนี่นะครับมันจะมา2ตัว2ตัวมา3ตัวมา2ตัวมา2ตัวมา3ตัวมา2ตัว3ตัว3ตัว1ตัว1ตัวมี2งวด3ตัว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 1ตัว3ตัวงวดล่าสุดนี้มา3ตัวเลยนะครับ04นี่งวดนี้นะครับเนาะนี่งวดนี้7 8 9 2 3นะครับคือสูตรนี้นะครับเนาะนี่นะครับ7 8 9 2 3นะครับในตัวนี้นะครับแล้วมาเอามาเทียบแล้วนะครับเอามาเทียบแล้วนะครับ อยู่ในนี้ชน8กันนะชน8ทั้งหมดเลยนะครับชน8นะครับ9นี่ชน1 2 3 8ชน4นะครับ8ชน4เพราะฉะนั้นก็จะเด่นไปที่เลข8นะครับ รอง1รอง9นะครับ รอง1รอง9นะครับชน8รอง1รอง9นะครับ ก็จะไปที่8 9และ1นี่คือเลขเด่นบนนะครับเนาะอยู่ในนี้นะครับเนาะมันไม่มี1มันมีแต่8กับ9นะครับถ้ามี8กับ9นะครับอยู่ในนี้นะครับตัวไหนมี8กับ9นะครับ8กับ9ก็จะมี5 8 5 9นี่มี8กับ9นะครับ8แล้วก็9 นะครับ อันนี้มี 9 อันนี้มี 9นะครับ อันนี้มี 8 แล้วตัวนี้ก็มี 9 นี่คือตัวที่มี 8 กับ 9 นะครับ นี่นะครับเนาะ เลี้ยวบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะในเลขวิ่งบนนะครับ วิ่งบนตัวเดียวเนี่ยตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับ วิ่งบนตัวเดียวตัวนี้ นี่ครับเดินมาทั้งหมดนี่นะครับ17งวดนะครับเนาะ17งวด3สูตรนี่นะครับ สูตร2ตัวแล้วก็สูตรวิ่งบนตัวเดียวสูตรที่1วิ่งบนตัวเดียวสูตรที่3นะครับ ในเลข3สูตรเนี่ยนะครับเนาะแล้วก็สูตรที่2เนี่ยมันเพิ่งมา5งวดล่าสุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถ้ามันชนมันจะมานะครับ ชนแล้วมันจะมานะครับ ชน0นะครับ3สูตรนี้เอา3สูตรนี้ก่อนชน0มา0ชน2มา2ชนไม่ชนจับคู่กันมาเนี่ยครับไม่ชนนะครับ ไม่ชนสักตัวเลย6 8 4 1ไม่ชนนะครับ แล้ววานที่นี่นะครับ ผมในงวดต่อมาก็ชน9มา9ชน1มา1ชน6มา6นะครับ ชน3มา3ชน0มา0ชน2ชน3มา3ชน3ทั้ง3ตัวมา3นะครับ ชน4มา4นะครับ ชน7มา7นี่งวดนี้นะครับ สูตรที่2เริ่มโผล่มาในงวดนี้นะครับ สูตรที่2นะครับ ชน6นะครับ ชน6นะครับ ชน6 6มา แล้วก็ชน0นะครับ ชน0 0ก็มานี่นะครับเนาะ ชน0 0มา ตัวนี้นะครับ ชน2 2ก็มานะครับ ชน2 2ก็มานะครับ ชน2 3ตัว อันนี้ชน0 2ตัวมานะครับ มา6 2ตัว0 2ตัวก็มา2ตัวนะครับ อันนี้ชน2 3ตัวมา2นะครับ6ไม่ชนก็มานะครับ ตัวนี้นะครับ ชน6ทั้ง3สูตรนะครับ แล้ว6ก็มานะครับ แล้วงวดนี้นะครับเนาะชน6แล้วก็2นะครับ ชน6กับ2 6กับ2ก็มานะครับ6กับ2ก็มาเนาะนะครับ ชน6 6มาชน2ก็2มานะครับ ชน2เนาะ นะครับ ชน2 2ก็มานะครับ ชน6 6มาชน2 2มานะครับ อันนี้นะครับ ชน4ทั้ง3สูตร4มานะครับ4มานะครับ0ก็มานะครับงวดนี้นะครับนี่นะครับสำคัญมากเลยตัวนี้นะครับ ก็คือนะครับ ตัวนี้ได้3กับ5นะครับ ตัวนี้ได้9สูตรที่1นะครับวิ่งบนตัวเดียวได้9สูตรที่2ได้5ได้5นี่นะครับ ตัวที่สำคัญเลยก็คือเลข5ตัวนี้นะครับ เลข5ตัวนี้ชนทั้ง3สูตร ถ้าชน3สูตรนี่นะครับเนาะถ้าชน3สูตร ชน3สูตรนะครับ5นะครับ ถ้าเลข5ตัวนี้นะครับ ถ้าเลข5ตัวนี้นะครับ เราจะไปดูเลข5นะครับ ถ้าเลข5ตัวนี้นะครับ มันไปอยู่หลักไหนนะครับถ้าตัวนี้นะครับ มันจะมีเลข5อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเลข5อยู่ตรงนี้ก็ไปที่ตรงนี้เลยนะครับ ไปที่นี่เลยนะครับ นี่นะครับ เนาะบ้านที่นี่นะครับ มันจะสำคัญอยู่ตัวหนึ่งอีกนะครับ ก็คือเลข5มันจะมีอยู่ในหลักร้อย นะครับ แล้วเลขเด่นบนของเฮานะครับ มันชน8 รอง 9 รอง 1 อยู่ในนี้ไม่มี 1 มีแต่ 8 กับ 9 ไม่มี 1 นะครับ มีแต่ 8 กับ 9 อยู่ในนี้ มีแต่ 8 กับ 9 นะครับ มี 2 ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับในหลักตัวนี้มี 5 นะครับ มี 5 นะครับ ตัวนี้มี 8 กับ 9 มี 8 กับ 9 ตัวที่เป็นเลขเด่นมีอยู่ 3 ตัว 8 9 1 ชน 8 กับ 9 1 ไม่มีทั้ง 3 หลัก ไม่มี 1 เลยนะครับเนาะไม่มี 1 บานที่นี่นะครับเนาะในเลขชุดนี้นะครับ เลข 5 นะครับเนาะก็คือเลข 5 นะครับ ชนมาทั้ง 3 สูตรนะครับ ก็คือเด่น 5 มากๆนะครับ เด่น 5 ชนมา 3 สูตรเลยเด่น 5 นะครับ เลข 5 ตัวนี้เด่นนะครับเนาะเพราะว่ามันชนมาหลายนะครับ วิ่งบนตัวเดียว ถ้าชนแบบนี้มันจะมา ถ้า 5 ตัวนี้มานะครับเนาะถ้า 5 ตัวนี้มาเข้ากาซีการันตีได้เลยนะครับเนาะนะครับ เราก็มั่นใจเลยว่า 5 นี่มานะครับ แล้วก็นะครับ มันมาถึง 3 ตัวนะครับ มันมาถึง 3 ตัวนะครับ ก็คือมันชนทั้ง 3 ตัวกับอะไร มันชน 3 ตัวนี่1 2 3ถ้ามันชนกันทั้ง 3 ตัวนี่ มันมีเลข 5 อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ มันเคยมานะครับ มันเคยมานำกันนะครับ เพราะว่าตัวที่มันชนมา มันเคยมานำกันนะครับ มันเคยมานำกัน ในหลักร้อยมี 5 นะครับ มี 5 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เลขตัวนี้นะครับเนาะ ก็จะได้ไปที่ 5859 ก็คือ 2 ตัวคู่นี้นะครับ 5859 2 คู่นี้ ถ้า 5859 นะครับเนาะ ถ้า 5859 ถ้าเราจับคู่ 3 ตัวนะครับ ก็จะไปที่ 5 5 8 5 5 9 5 5 8 5 5 9 ตัวนี้มันชนนะครับเนาะนะครับ แล้วบานที่นี้นะครับ ถ้าเราจับนะครับ เราเรียงหลักร้อยก่อนเนาะเรียงหลักร้อยก่อน 5 5 8 นะครับ 0 5 8 2 5 8 6 5 8 นี่ก็คือชุด 58 นะครับในชุด 58นะถ้าเป็นชุด 59 นะครับ ก็จะเป็น 5 5 9 แล้วก็ 0 5 9 แล้วก็ 2 5 9 แล้วก็ 6 5 9 นะครับ ในเลขชุดนี้เนาะนะครับ ถ้าตัวที่นะครับเนาะถ้าตัวที่เข้าแต้มนะครับ ตัวที่เข้าแต้มแต้มรวม 3 ตัวบนนะครับ แต้มรวม 3 ตัวบนคือตัวนี้นะครับ เป็นเลขคู่คี่นะครับ เป็นเลขคู่คี่นะครับ ถ้าได้คู่กับคู่วัตถุโตได้คี่ได้คี่วัตถุโต นะครับเป็นเลขคู่คี่มี5ตัวนะครับมี5ตัวนะครับนี่คือแต้มรวม3ตัวบนนะครับในงวดที่ผ่านมาได้4 6 8 0 2เข้าไปที่แต้ม8งวดนี้6 8 0 2 4ก็ได้ตัวเก้ากันละได้ตัวเก้ากันนะครับแต่ตัวเริ่มต้นไม่คือกันเนาะเพราะว่าการประมวลผลนี่ได้คู่หรือคี่ก็ว่าได้นะครับถ้าได้คู่ก็คู่หมดถ้าได้คี่แบบนี้ก็คี่หมดนะครับเริ่มต้นตัวเริ่มต้นของมันจะเป็นคู่หรือคี่นะครับเนาะได้6 8 0 2 4ได้ตัวเดียวกันกับงวดที่ผ่านมาก็ว่าได้นะครับเนาะนะครับได้ไปที่6 8 0 2 4นะครับในแต้มรวม3ตัวบน6 8 0 2 4นะอันนี้แต้ม3ตัวเนาะนะครับตัวนี้เป็นแต้มรวม3ตัวบน นะครับในชุดนี้เนาะ นี่เป็นแต้มรวม3ตัวบนนะครับเป็นเลข งวดนี้นะครับเป็นเลขคู่นะครับ เป็นเลขคู่ ในงวดนี้เป็นเลขคู่เหมือนงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาก็เป็นเลขคู่นะครับเนาะนี่คือแต้มรวม3ตัวบนนะครับเนาะนะครับถ้าเข้ามาจับนะครับเนาะตัวไหนเข้าแต้มบ้างนะครับ558เข้า8แต้มนะครับ ตัวนี้เข้า8แต้ม นะครับ508ตัวนี้3แต้มไม่เข้านะครับตัวนี้3แต้ม นะครับตัวนี้นะครับ7บวก8ก็เป็น5นะครับ5แต้มไม่เข้านะครับแต้มคี่ไม่เข้านะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ658นี่9แต้มก็ไม่เข้านะครับเพราะว่ามันเป็นแต้มคี่นะครับ8บวก5เป็น3บวก6เป็น9นะครับ559ตัวนี้ก็เป็น9แต้ม นะครับ059ตัวนี้เป็น4แต้ม นะครับแล้วก็259ตัวนี้7บวก9เป็น6แต้ม นะครับแล้วก็659นะครับ ก็จะเป็น0แต้ม นะครับตัวนี้ก็จะเข้าแต้มเฉพาะตัวเดียวนะครับตัวนี้ก็จะเข้า3คู่ นะครับ3คู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะเลขในชุดนี้นะครับก็จะมีนะครับถ้ามันเป็นคู่บนหนานะครับคู่บนหนาเพราะว่าเลขเด่นตัวนี้นะครับเนาะมันมีโอกาสที่จะมา2ตัวนะครับเยอะมาก นะครับมีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับมีเปอร์เซ็นต์สูงที่เลข5มันจะมา2ตัว มันจะเบิ้ลหน้าหรือเบิ้ลหลัง มันจะเบิ้ลหน้าหรือเบิ้ลหลังนะครับเนาะนะครับถ้าเป็นนะครับตัวที่เด่นก็จะมีอยู่นะครับตามนี้นะครับเนาะตามที่เราติ๊กไว้ให้นี่นะครับเนาะก็จะเป็น558นี่คือคู่เด่นนะครับ558แล้วก็059 259แล้วก็659นะครับแล้วก็659เนาะนะครับแล้วมานี่นะครับเนาะนะครับถ้าอยากให้เพื่อนๆกันไว้ก็คือตัวนี้นะครับ5นะครับตัวที่เด่นเนาะ5 5 8แล้วก็5 5 9 2คู่พิเศษนะครับ2คู่พิเศษนี่นะครับ2คู่พิเศษ นะครับ สำหรับเลขในตัวนี้แล้วบานในหลักหน่วยของเฮานะครับมีกลิ่นไอของเลข5ไหมหลักหน่วยไปดูหลักหน่วยนะครับ เราจะไปดูหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบนนะครับ มี5อยู่ตัวเดียวนะครับมี5อยู่สูตรเดียว นะครับคือตัวนี้ มี5อยู่สูตรเดียว นะครับสูตร2ไม่มี5สูตร3ไม่มี5นะครับแล้วก็มี5อยู่ในสูตรนี้ สูตรที่ 4 มี 5 แล้วก็สูตรที่ 5 ก็มี 5 นะครับ จะมี 5 อยู่ทั้งหมด 3 สูตรนะครับเนาะจะมี 5 อยู่ 3 สูตร 1 2 แล้วก็ 3 สูตรที่ 1 สูตรที่ 4 และสูตรที่ 5 มี 5 อยู่ เพราะฉะนั้นนะครับผมในเลขชุดนี้นะครับเนาะนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะมาเลขหามหรือเลขเบิ้ลเบิ้ลหน้าหรือเบิ้ลหลังนะครับ ก็จะมีนะครับเนาะก็จะมีเบิ้ลหน้าหรือเบิ้ลหลัง ก็จะเป็น 5 8 5 แล้วก็ 8 5 5 นะครับ นี่นะครับเนาะอันนี้ก็คือตัวที่ไม่อยู่ในเลขวิ่งบนตัวเดียว แต่ว่าตัววิ่งบนตัวเดียวมีตัวนี้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับมีเปอร์เซ็นต์มาสูงมากก็คือ 5 9 5 นะครับ แล้วก็ 9 5 5 นี่นะครับเนาะเลขมันจะมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับมันจะมาเป็นแบบนี้นะครับสำหรับเลขในชุด 3 ตัวบนนะครับเนาะนะครับ ชุด 3 ตัวบนนะครับ ผมจะเอามาเป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับ ตัวที่เป็นตัวกลับนะครับเนาะตัวที่มันจะเป็นเบิ้ลหรือหามนะครับ เบิ้ลหน้าหรือเบิ้ลหลังหรือหามนะครับนะครับออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับตัวที่เฮ้านะครับ ฟันธงให้เพื่อนนะครับเนาะในงวดนี้นะครับเนาะในงวดนี้ก็คือนะครับ ใน 2 คู่เด่นก็คือ 5 8 5 9 นะครับสำหรับตัววิ่งก็คือ 5 ตัวเดียวนะครับ 5 ตัวเดียวเนาะ5 ตัวเดียวนะครับ ใน 2 ตัวนะครับเนาะ2ตัวก็จะเป็น 58 แล้วก็ 59 ตัวที่เด่นที่สุดคือ 58 นะครับ ตัวที่เด่นที่สุดตัวรองก็คือ 59 เพราะว่าอยู่ในนี้เป็นอยู่ในชุดวิ่งบนตัวเดียว ตัวนี้เป็นชุดเด่นนะครับ เด่นบนมาตัวเดียวเลยก็คือ 58 แล้วก็ในวิ่งตัวเดียวมี 59 นะครับ นี่นะครับเนาะในเลขเด่นชุดนี้ค่อนข้างที่ซีเดินดีมากๆนะครับ ในตัวนี้เนาะนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้ามันมาแบบนี้แล้วก็นะครับเนาะนะครับน่าลุ้นนะครับน่าลุ้นนะครับลุ้นได้นะครับถ้ามาแบบนี้ 5 นะครับเนาะถ้าเป็นตัววิ่งก็วิ่ง 5 นะครับ ในงวดนี้เนาะนะครับ อันนี้สำหรับบนนะครับเนาะอันนี้บนนะครับสรุปเป็นเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเอานะครับเฮากาสโลมาเพื่อนๆเป็นคู่เดิมตั้งแต่ที่แรกแต่เฮาลงคลิปที่แรกได้2คู่นี้ก็คือ 58 และ 59 เหมือนเดิมนะครับ จับไปทางไหนก็เด่นไปตัวเก่านะครับ ตัวเก่าตัวเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะในบนนะครับเป็นเลขบนของเฮานะครับเนาะนี่ก็คือเป็นคู่ชุด 3 ตัวนะครับ ที่เฮาแต้มสีนี่ก็คือเป็นคู่เด่นตัวนี้นะครับ เป็นตัวรองนะครับเนาะเป็นตัวรองนะครับ ตัวนี้ที่เฮากลับไปให้พร้อมนะครับ ก็คือกลับให้เป็นตัวตรงนะครับ ในเลข 6 ชุดนี้นะครับ ผมเอานะครับ ผมสำหรับในคลิปนี้เนาะนะครับ นี่ก็คือหลักร้อย10หน่วย หลักร้อย5026 หลัก10 590 หลักหน่วย 6 7 8 9 ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้กล้าเพื่อนๆไปเลยนะครับเนาะไปที่คู่ชุด 3 ตัวบนแล้วก็ 2 ตัวบนฟันธงนะครับ ในเมื่อนี้เลยนะครับเอาขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ลาเพื่อนไปเลย สวัสดีครับ